ยิ่งใหญ่ด้วยบุญ การุณด้วยธรรม การจะบังเกิด มามีบุญบารมีมาก อย่างเช่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอรหันต์ก็ตาม หรือแม้กระทั่งเป็นพระราชา เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ผู้คนเหล่านั้น หาใช่ได้ด้วยมา ด้วยโชคด้วยลาภ แต่ก็เพราะว่าเขานั้นสั่งสมบุญบารมี อย่างเช่นการทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา ซึ่งเป็นเหตุผลสำคัญ ที่จะส่งผลให้เขาประสบความสำเร็จ มีเกียรติมีหน้าที่ มีอายุขัยยืนยาว หรือเป็นผู้มีบุญบารมีมาก สามารถขจัดอาสวะกิเลสได้หมดสิ้นไป หลุดพ้นเข้าสู่พระนิพพาน พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านจึงมีความยิ่งใหญ่ด้วยบุญ ค้ำจุนด้วยธรรมะ ที่ท่านนั้นได้สั่งสม ได้พอกพูน ได้บำเพ็ญมาอย่างดีแล้ว ทั้งในอดีต และปัจจุบัน ฉะนั้นแล้ว เราควรยิ่งใหญ่ ด้วยบุญด้วยธรรม ซึ่งมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นแบบอย่าง ยิ่งใหญ่แบบนี้ มีแต่คนรักคนเคารพ ยิ่งใหญ่แบบนี้ จะนำพาประโยชน์สุขมาสู่มวลมนุษยชาติ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย อย่างไม่มีหมดสิ้น